สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กระแส เอ ไอ นี่คือแบบแรงไม่หยุดจริง ๆ นะคะกำลังเข้ามาเขย่าตลาดหุ้น S and P ห้าร้อย อย่างที่เราเห็นกันอยู่เลยคำถามก็คือ แล้วหุ้นตัวไหนล่ะคะที่กำลังฉายแววโดดเด่นเอ่อรับประโยชน์เต็ม ๆ จากคลื่น เอ ไอ ลูกใหญ่นี้ โดยเฉพาะในสัปดาห์ล่าสุดนะคะ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ คือ มีสัญญาณที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่เอ่อเกี่ยวข้องโดยตรงกับเทคโนโลยี เอ ไอ และก็พวกโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับนะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่จับตาของนักวิเคราะห์ แล้วก็มีปัจจัยบวกใหม่ ๆ เข้ามาสนับสนุนทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะครับ ว่าใครคือผู้เล่นคนสำคัญในสนามนี้
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาแกะรอยกันเลยดีกว่าว่า สัปดาห์นี้มีหุ้นตัวไหนที่นักวิเคราะห์เขามองว่ามีโอกาสโตสูงจาก เอ ไอ บ้างคะ เริ่มจากตรงไหนดีคะเนี่ย
เริ่มจากหัวใจสำคัญอย่างชิปก่อนเลยครับ Broadcom หรือ AVGO นะครับ ตัวนี้เนี่ยสัญญาณชัดมาก เพิ่งได้รับการอัปเกรดคำแนะนำเป็นซื้อจาก HSBC เลยนะครับ พร้อมราคาเป้าหมายใหม่ สี่ร้อย ดอลลาร์ เหตุผลหลักๆ ก็คือความต้องการชิปเครือข่าย แล้วก็พวกชิปสั่งทำพิเศษสำหรับ เอ ไอ เนี่ยมันพุ่งสูงมากจริง ๆ ครับ ก็เลยทำให้หุ้นทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ไปเลย ถือเป็นตัวที่ได้ประโยชน์โดยตรง แล้วก็เป็นเอ่อเรียกว่าข้อดีที่เปลี่ยนเกมของเขาเลยครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คือถ้า เอ ไอ โต ชิปที่เป็นเหมือนสมองกลก็ต้องโตตามไปด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วจากชิป ขยับไปดูการนำ เอ ไอ ไปใช้ในภาคส่วนอื่นบ้าง มีตัวไหนเด่นๆ อีกไหมคะ
มีครับ ตัวที่น่าจับตาอีกตัวคือ Rockwell Automation ครับ ROK ตัวนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเทคจ๋าๆสักทีเดียวนะครับ แต่อยู่ในภาคอุตสาหกรรม คือตอนนี้พวกโรงงานต่างๆ นะครับ เขาเริ่มนำ เอ ไอ ไปใช้ในการผลิตอัจฉริยะกันมากขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำนายการซ่อมบำรุงเครื่องจักรล่วงหน้า หรือว่าการควบคุมคุณภาพด้วย เอ ไอ อะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่ง Rockwell เขาเป็นผู้นำด้านนี้อยู่ นักวิเคราะห์ถึงกับให้คำแนะนำซื้อแข็งแกร่งเลยนะครับ หรือ Strong Buy สะท้อนศักยภาพการเติบโตที่ชัดเจนมากๆครับ
โห การที่ เอ ไอ ขยายไปสู่อุตสาหกรรมการผลิตนี่ เปิดมุมมองใหม่จริง ๆ ค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องซอฟต์แวร์หรืออินเทอร์เน็ตแล้วจริง ๆ แล้วพอมี เอ ไอ มีข้อมูลมหาศาลเนี่ย โครงสร้างพื้นฐานที่มารองรับล่ะคะ มีใครเด่นๆ บ้างไหมคะ
อันนี้ต้องยกให้ Equinix ครับ EQIX เขาเป็นผู้ให้บริการศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center รายใหญ่เลยครับ พอความต้องการพื้นที่จัดเก็บแล้วก็ประมวลผลข้อมูล เอ ไอ มันสูงขึ้นมาก ๆ เนี่ย ธุรกิจ Data Center ก็บูมเลยครับ มันก็ส่งผลให้กระแสเงินสดของ Equinix ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ จนนักวิเคราะห์มองว่ามีศักยภาพเป็นหุ้นปันผลชั้นดี หรือที่เรียกว่า Dividend Aristocrat ได้เลยนะครับ
โอ้โห Dividend Aristocrat คำนี้หมายถึงอะไรนะคะ น่าสนใจจังเลยค่ะ
อธิบายง่ายๆ ก็คือ เป็นหุ้นของบริษัทที่มีประวัติการจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยาวนานเป็น สิบ สิบ ปีเลยครับ ซึ่งมันสะท้อนถึงความมั่นคง แล้วก็ศักยภาพในการเติบโตของธุรกิจในระยะยาวนะครับ การที่ EQIX ถูกมองว่ามีศักยภาพถึงขั้นนี้ ท่ามกลางการแข่งขันในตลาด Data Center ที่ก็ดุเดือดอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ นอกจากเรื่องเทคโนโลยีโดยตรง การผลิตแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ย ยังมีมุมไหนที่ เอ ไอ เข้าไปส่งผลกระทบอีกบ้างไหมคะ
มีมูลค่าอ้องที่น่าสนใจมากครับ คือ Vistra Corporation ครับ VIAST ซึ่งอยู่ในกลุ่มพลังงาน คือพอ เอ ไอ กับ Data Center มันบูมมาก ๆ เนี่ย ความต้องการใช้ไฟฟ้ามันก็พุ่งสูงขึ้นมหาศาลเลยถูกไหมครับ
จริงด้วยค่ะ นึกไม่ถึงเลย
ใช่ครับ Vistra ซึ่งเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็เลยได้รับอานิสงส์ตรงนี้ด้วย นักวิเคราะห์ก็ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายให้ แล้วก็ที่สำคัญคือ ผลการดำเนินงานของหุ้น VST เนี่ยก็ดีกว่าดัชนี S and P ห้าร้อย อย่างชัดเจนเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา
เป็นลูกโซ่ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เอ ไอ โต Data Center โต ไฟฟ้าก็ต้องโตตาม อืม แล้วตัวสุดท้ายในกลุ่มที่เด่นชัดจาก เอ ไอ ล่ะคะ มีอะไรอีก
ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือเรื่องการจัดเก็บข้อมูลครับ Seagate Technology หรือ STX เขาเป็นผู้ผลิตฮาร์ดดิสก์แล้วก็โซลูชันการจัดเก็บข้อมูลรายใหญ่ แน่นอนว่าข้อมูล เอ ไอ ที่มันมหาศาลมาก ๆ เนี่ย มันก็ต้องมีที่เก็บใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Seagate ก็เลยเป็นผู้ได้รับประโยชน์โดยตรง ตรงนี้ไปเต็ม ๆ ครับ นักวิเคราะห์อย่าง Loop Capital ก็ยังคงคำแนะนำซื้อไว้อยู่ Bob Alley ก็ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายให้ ไม่แปลกใจเลยครับที่จิม Cramer นักวิเคราะห์ชื่อดังเขาเรียกว่าเป็น AI Trade หรือว่าหุ้นที่เกาะกระแสการลงทุนในธีม เอ ไอ โดยตรงเลยครับตัวนี้
ฟังดูแล้ว เอ ไอ นี่เป็นเมกะเทรนด์ที่แบบกระจายผลกระทบไปหลายส่วนมากๆเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าการลงทุนก็คงไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวใช่ไหมคะ น่าจะมีเรื่องต้องระวังบ้าง
ถูกต้องเลยครับ ทุกโอกาสย่อมมาพร้อมความท้าทาย อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาให้ดี เพราะอาจเป็นทั้งโอกาสและกับดักได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนของสภาวะตลาดโดยรวมเองก็ดี การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นในแต่ละอุตสาหกรรม หรือแม้แต่มูลค่าหุ้นที่อาจจะเอ่อสูงเกินไปในบางตัว นักลงทุนก็ต้องพิจารณาปัจจัยเหล่านี้ประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับสำคัญมาก
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ นอกจาก ห้า ตัวหลักที่เราเจาะลึกกันไป มีหุ้นตัวอื่นใน S and P ห้าร้อย ที่มีข่าวดีน่าสนใจในช่วงนี้อีกบ้างไหมคะ พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหม
ก็มีอยู่บ้างครับ อย่างเช่น Coinbase หรือ COIN ที่ได้ประโยชน์จากความชัดเจนของกฎระเบียบด้านคริปโตที่มากขึ้น หรือ Eli Lilly Lilly ที่ยังคงแรงต่อเนื่องจากยา Mounjaro ของเขา แล้วก็มี T-Mobile T M U S ที่เป็นผู้นำด้านเครือข่าย ที่เริ่มให้บริการผ่านดาวเทียมแล้ว แต่ถ้าจะโฟกัสไปที่ตัวขับเคลื่อนหลักๆ จาก เอ ไอ จริง ๆ นะครับ ก็คงเป็น ห้า ตัวแรกที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ ที่ภาพชัดเจนที่สุดในตอนนี้
สรุปได้ว่า เอ ไอ กำลังเข้ามาเป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญ แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสโตสูง ให้กับหลายบริษัทใน S and P ห้าร้อย จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่า นี่คือภาพรวมข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น ตลาดหุ้นมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากจริง ๆ ครับ การติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดก็เลยเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ
พลังงานหรือการจัดเก็บข้อมูลเนี่ย คุณผู้ฟังคิดว่ามีกลุ่มอุตสาหกรรมไหนอีกบ้างคะใน S and P ห้าร้อย ที่ เอ ไอ อาจจะเข้ามาพลิกโฉมแบบที่เราคาดไม่ถึงในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรลองแสดงความเห็นใต้คลิปนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบการเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้สรุปเนื้อหาสำคัญสำคัญแล้วก็รายชื่อหุ้นที่เราคุยกันวันนี้ ลองดูใน description ด้านล่างได้เลยค่ะ เรามีสรุปหุ้นรายวันที่น่าสนใจให้อัปเดตกันทาง X หรือ Twitter เดิมด้วยนะคะ กดติดตามได้จากลิงก์ใน description เช่นกันค่ะ
ครับผม และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นการให้ข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน การตัดสินใจลงทุนใดๆเนี่ยควรจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดรอบคอบ แล้วก็ประเมินความเสี่ยงที่ยอมรับได้ด้วยตนเองเสมอเลยนะครับ